หน้าหนาวอากาศติดลบนะคะ ชุดนี้เลย เขาเรียกอะไรอ่ะ ชุด ยานอวกาศเหรอ คือใส่แล้วอุ่นมากนะคะทุกคน แต่ว่าจะลำบากอีตอนที่เราเข้าห้องน้ำ เพราะเราจะต้องถอดออก หมดนะคะ ส่วนรองเท้านะคะจะเป็นแบบนี้ อุ่นมาก อันนี้ของ Skechers นะคะ ราคา ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ ดาวซื้อตอน Black Friday นะคะ ราคามันก็เลยได้เหลือ หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละบาท แต่อุ่นมากนะคะ ยี่ห้อ Skechers แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขามีความนุ่มบนพื้นด้วย แล้วเวลาดาว อ่า ยืนทั้งวันอะ แล้วงานเราอะมันเป็นการยืนทั้งวันนะคะ ยืน สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน ก็ ไม่ปวดเท้านะคะ ยี่ห้อ Skechers
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And I
ตะกี้มีลูกค้าโทรมานะคะ ต้มยำกุ้ง ปอเปี๊ยะสองชุด พะแนงไก่สองกล่อง อ๋อ พะแนง กุ้งหนึ่งกล่องกับข้าว อันนี้นะคะ รับตอน รับตอนทุ่มหนึ่งนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของวันนี้นะคะทุกคน ฝนตกทั้งวันเลย
Så skal jeg hente ryge. Ja. Ja. Hej. Så
นะ ทุกคนตอนนี้เอ่อจะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เงียบมากเลย ไม่น่าเปิด ไม่น่าเปิดเลยวันนี้ เงียบมากถึง สามพัน ไหมเนี่ย ลูกค้าเข้าไป คริสต์มาสกันหมดแล้วนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราเปิดช่วงช่วงนี้นะคะ ปกติช่วงกลางเดือนเราปิดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ผัดมาม่าไก่ค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็ทำเส้นมาม่าไว้เยอะมากเลย เพราะว่าตรงนี้ผัดเส้นมาม่าขายดีนะคะ บอกไอ้ใบว่าถ้าเกิดว่าเส้นมาม่าเหลือเยอะเขาจะต้องกินผัดมาม่าวันนี้นะคะ ใช่ไหมไอ้ใบ ใช่ไหม
Hvad?
Du skal spise stegte nudler i dag, hvis det bliver ikke solgt.
En lav.
<laughs> ทำไมอ่ะ Hvorfor?
Lav.
แล้ว Nej, så spiser du stegte nudler.
Tom yum.
ต้มยำ ไอ้ใบละไอ้ใบชอบต้มยำมาก เดี๋ยวคลิปนี้การทำงานอาจจะไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าแต่ละแต่ละเมนูดาวทำแบบไหนนะคะ ตอนนี้ดาวกำลังทำเนื้อผัดเปรี้ยวหวาน ซึ่งกระเทียมของดาวดาวเจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่ซอสอเนกของสงฆ์ซอสอเนกประสงค์ลงไป ไป
Det er fem minutter med kylling.
ซอสมะเขือเทศนะคะ
Yes.
และอันนี้ก็คือ สับปะรดในกระป๋อง ใส่พร้อมน้ำเลยไปเลย ผักดาวใช้กะหล่ำดอก แครอท หอม แล้วก็พริกหวานสามสี พริก พริกพริกหวานสามสีนะคะ เนื้อดาวใช้ประมาณหกสิบกรัมนะคะ ใส่ต้นหอมบรอกโคลีแล้วก็เห็ดนะคะ ลงไป เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ราคา สี่ร้อยหกสิบ บาท ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเป็นข้าวหรือเส้นมาม่าก็ได้นะคะ อันนี้คือข้าวผัด Glutenfree นะคะ ฟรีคือลูกค้าที่แพ้พวกแป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วซอส Glutenfree ดาวใช้ยี่ห้อไหนดาวใช้ยี่ห้อนี้นะคะทุกคน คิโคแมน เขาจะเขียนตรงนี้ว่า Glutenfree นะคะ อันนี้หนึ่งลิตรห้าร้อยกว่าบาท ไข่ฟองละหกบาทนะคะ ขออนุญาตบอกเป็นบาทก็แล้วกัน เพราะว่ามันจะง่าย ถ้าบอกเป็นโครนเดี๋ยวก็ถามอีกว่ากี่บาทเนาะ ดาวก็ขอบอกว่าเป็นบาทก็แล้วกัน อันนี้คือข้าวผัดไก่ Glutenfree นะคะ กระเทียม แล้วก็ใส่ผักตามปกติค่ะ แล้วดาวจะใส่ซอสตัวนี้ลงไปนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งทัพพีของดาวเลย แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่อะไรอีก ดาวไม่ได้ใส่รสดีนะคะ เพราะว่ารสดีมันมีแป้งอเนกประสงค์ผสมอยู่ ฉะนั้นลูกค้าเขารู้รสชาติอยู่แล้วว่ามันไม่นัวแน่นอน ถ้าเกิดเราใส่ผิดหรือเผลอใส่ลงไปอ่ะ เราเหมือนเราต้องรับผิดชอบชีวิตลูกค้าด้วยนะคะ เป็นแม่ครัวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ไม่เป็นแม่ครัวก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เราเวลาเราทำอาหารเราต้องคอยระมัดระวังหลายๆอย่างสำหรับลูกค้าที่แพ้อาหาร สีก็สวยอยู่นะทุกคน ส่วนอีกกระทะหนึ่งอยู่ด้านหลังดาว จะเป็นข้าวผัดธรรมดา ฉะนั้นเราอย่า เราต้องไม่สลับกันนะ ก็ใส่ผักตามปกติเลย ผักก็ใส่เหมือนกันนะคะ แค่เราไม่ใส่รสดีกับซีอิ๊วดำเท่านั้นเองอร่อยอยู่นะ บ้าบาท นี่นะคะ อันนี้คือข้าวผัด Glutenfree น่ากินไหมคะ ร่วนสวย ไปอันทีแล้วตอนนี้คือข้าวผัดธรรมดาของเรานะคะ ที่มีความนัวของรสดีอยู่ Er den færdig? Du har givet for mig.
Nej. Jeg bare prøve at se, se på de sofaer, der er.
Nej, så jeg, fordi jeg har sagt det, derfor, derfor du synes, du vil gerne det er ret. At
Ja, er det det?
nej.
Der bliver noget til klokken halv otte.
Ja,
Halv otte? Nå, prøv at se. Jeg giver mig lige. Så var mor og far. Står, står og kigger på mig. Goddag.
ไหน ตอนตัวเหรอวะ นั่น
Ja, snart så. Der er lidt tomt derude lige for tiden. Ja. Så er I klar til at holde jul? Går nok. Nu kan vi se frem, nu kan vi se frem til at komme på ferie i marts. Hvad siger du? Ja, det synes jeg. Jeg var, jeg var godt tilfreds. Men selvfølgelig er det dyrt. Det ville jo være bedst, hvis man i forhold til det billigste, så var det, det var faktisk de billigste billetter, vi har købt på det tidspunkt, men i, i den klasse der. Øh, tre fireoghalvfjerds. Ja. Der er, hvad har den tre hundrede tusind views eller noget lignende.
Ja.
Jamen, det har jeg set nemlig.
Ja. Det er bare pludselig i en uge, så okay, så
Ej, det var så fint.
Ja. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราปิดแล้วนะคะ ตอนนี้เราปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวดาวจะต้องกลับไปทำความสะอาดรถและล้างกระทะล้างหม้อนะคะ เพราะตะกี้นี้เราไม่ได้มีการล้างหรือใดๆทั้งสิ้นไม่รู้ว่ามืดหรือเปล่านะคะ วันนี้เกือบไม่รอดค่ะทุกคน เดี๋ยวดาวจะให้ดูนะ พวกดาวใช้รถสองคันทุกวันนะคะทุกคน ก็คือดาวจะขับรถคันเล็กกลับ แล้วก็ไอ้ใบจะต้องขับรถคันใหญ่กลับนะคะ กับรถคนละคัน เพราะว่าเขามีงานประจำ วันนี้เกือบไม่รอด ลูกค้ามาพร้อมกันรุมตอนเกือบทุ่มหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้เราได้ หกพันเจ็ดร้อย นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดาวฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ดาวด้วยนะคะ ดาวมีความรู้สึกว่าคนซับดาวน้อยมากเลย หรืออาจจะเป็นว่าช่องดาวเอ่อไม่ค่อยมีคุณภาพหรือเปล่าดาวก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่นะคะทุกคน นั่นไง แล้วก็มืดก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าช่องเราไม่มีคุณภาพเราก็ไม่ได้อยากจะทำต่อเนาะ เพราะว่าคนซับก็ไม่ค่อยมีเราก็เหนื่อยเปล่านะคะ ก็ดาวขอกำลังใจจากทุกคนก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ